สภาพเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมไม่เคยเห็นกระบะคันไหนสวยเท่าคันนี้เลย สวัสดีครับบอลวุฒิชัยกับช่องรถมือสองสองสามนาทีนะครับ ในส่วนของวันนี้มีรถเข้าใหม่นะ เป็นรถกระบะหัวเดียว พร้อมใช้งานซื้อไปเนี่ยไม่ต้องเอาไปทำอะไรแล้ว เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมรถกันครับ ไปครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับรถคันนี้กันนิดนึง รถคันนี้นะครับเป็น Nissan Navara NP สามร้อย รุ่น Single Cab หัวเดียวปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวด้วยนะครับ ใครหาอยู่ไม่ผิดหวัง เดี๋ยวค่อยไปชมในส่วนของรายละเอียดอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ detail ด้านหน้าก่อน คันนี้นะครับมาพร้อมไฟหน้าที่เป็น multi reflector นะ หลอดไฟหน้าเป็นฮาโลเจนสีเหลืองธรรมดานะครับแต่คันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยนะครับผม อันนี้ติดเพิ่มนะ เพราะว่าสเปคเดิมโรงงานเนี่ยไม่มีมาให้นะครับ โอเคสำหรับรถกระบะหัวเดียวนะครับ เพื่อนๆซื้อต่อไปเนี่ยก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่า ต้องเอาไปใช้งาน ต้องเอาไปขนของ หรือว่าต้องเอาไปขนอะไรต่างๆ ที่เพื่อนๆพี่ๆจะต้องการใช้นะครับ รถคันนี้มีหลังคามาให้พร้อมจดลงเล่มเรียบร้อยนะ ซื้อต่อไปไม่ต้องไปจดแล้วเราจดมาให้แล้วนะครับ และในส่วนของรถคันนี้มาพร้อมล้อแม็กขอบ สิบหก นะ รัดยางปี สิบเก้า นะครับ ดอกยางหนาๆเอาไปใช้ยาวๆนะครับผม ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่พับปรับไฟฟ้านะ เป็นแบบออโต้มือนั่นเองก็คือต้องโยกมือเอานะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านหลังดีกว่าว่าจะน่าใช้งานและน่าสนใจแค่ไหนไปครับ โอเคครับ มาอยู่ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะครับ อย่างที่บอลได้เรียนไปว่ารถคันนี้อเนกประสงค์มากๆนะครับ เพราะว่าติดตั้งหลังคาสูงมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จดลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้งานในรูปแบบไหนนะครับ ขนของขนสัมภาระบรรทุกของนะครับตอบโจทย์แน่นอนนะครับ และรถคันนี้มีผ้าใบมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีใครสามารถมองเห็นสัมภาระในการเดินทางของเพื่อนๆพี่ๆแน่นอนนะครับ และซื้อต่อไปเนี่ยสามารถนำไปรับจ้างทั่วไปได้ด้วยนะ เพราะรถคันนี้ติดตั้งเบาะซ้ายเบาะขวามาให้นะครับ อารมณ์เหมือนรถสองแถวเลยนะครับ และทำได้มากกว่านั้นอีกนะ ไม่ว่าจะซื้อต่อไปเนี่ยเอาไปขนคนงานในแคมป์ก่อสร้างก็ได้นะครับ หรือว่าจะขนแรงงานชาวต่างด้าวก็ได้นะครับ พูดเล่นนะโอเค เอาเป็นว่าขนคนงานแคมป์ก่อสร้างดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนต่อไปกันบ้าง ดูภายในกันครับ ไปครับ ในส่วนของภายในห้องโดยสารนะครับ ถือว่าเจ้าของเก่าดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลยนะ สภาพใหม่มาก แอร์เย็นเจี๊ยบ และเบาะหนังเนี่ยเป็นเบาะหนังสีเทาเลยนะครับผม อันนี้น่าจะติดตั้งเพิ่มเติมนะ แต่ถือว่า สภาพเนี่ย เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ และในส่วนของเลขไมล์เนี่ยบอกได้คำเดียวว่า ว้าวว้าวว้าวนะครับ เลขไมล์ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ ผมไม่เคยเห็นกระบะหัวเดียวที่ไมล์น้อยเท่านี้นะครับ และรถเนี่ยเข้าศูนย์ตลอดนะครับ สามารถเช็คประวัติ ส่วนกลางที่โชว์รูมเราได้เลยนะครับ เพราะว่าเราการันตีได้เลยว่าไมล์แท้ไมล์จริงแน่นอนนะครับ และในส่วนของรถคันนี้เป็นแบบตอนเดียว สอง ที่นั่งนะครับ ในส่วนของออปชันก็จะมีในเรื่องของ Airbag คู่หน้าให้ สอง ตำแหน่งนะครับ แต่ที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งของรถคันนี้คือ รถกระบะหัวเดียวตัวนี้มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนวิทยุก็เป็น ทู ดิน นะครับ เล่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ใส่แผ่น ซี ดี ได้นะครับ เชื่อมสาย เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ ส่วนแอร์เป็นมือปรับมีช่องเสียบไฟ สิบสอง โวลต์ให้ สอง ตำแหน่งนะครับ ตรงนี้และตรงนี้นะครับ และส่วนเกียร์เนี่ยเป็นแบบ manual หก speed เลยนะเพื่อนๆพี่ๆถือว่าตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับคนหารถหัวเดียวใช้งานอยู่นะ โอเค เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของความสวยงามของโครงสร้าง body และเครื่องยนต์ด้านหน้ากันครับ ไปครับผม ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ เป็นเครื่องยนต์ ดี ดี ที ไอ วี จี เอส Turbo นะครับ แต่ตรงนี้ตรงนั้นไม่สำคัญเท่าในส่วนเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีสั่นนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้ม ไม่มีควันไหลนะครับ เครื่องแห้งๆเนี่ยสามารถเอาลิ้นเลียได้เลยแห่นะครับ มาดูในส่วนต่อไปกันบ้างสำหรับโครงสร้างนะครับ ผมบอกได้เลยว่าผมไม่เคยเห็นกระบะคันไหน สวยเท่าคันนี้เลย แก้มขวาฝากระโปรง แก้มซ้ายคานหน้านะครับ ไม่มีการทำสีใดๆทั้งสิ้น สวยๆ กิ๊บๆ ยังกับมากับโรงงานเลยครับผม รอยตะเข็บเม็ดอาร์ครูคมกลมดิกสติกเกอร์แผ่นเพจมอกเนี่ยครบถ้วนเลยตามคอนเซปต์ของรถสวยๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของโปรโมชั่นกันต่อไปครับผม โอเคครับ เพื่อนๆพี่ๆราคารถคันนี้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นหกพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ รถทุกคันมีการรับประกันหลังการขายให้ ออกใบรับประกันการันตี ชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อให้ทุกคันนะครับ และสำหรับโปรโมชั่นดีๆ ภายในเดือนนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแหวนรองกรองเครื่องก่อนส่งมอบนะครับฆ่าเชื้ออบโอโซนฟอกเบาะนะครับ หรือว่าจะเป็นขัดเคลือบสี สาม เอ็ม แบบพรีเมียมนะครับ เพื่อนๆซื้อต่อไปเอาไปแบบว่าพร้อมใช้งานเลย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับ และสำหรับท่านใดที่สนใจนะ โทรหาบอลนะ ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง ห้า สอง สอง นะครับ ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดไลค์ไว้ที่ช่องเราด้วยนะกับรถมือสอง สองสามนาทีนะครับ จะได้ไม่พลาดรถดีๆคันต่อไปนะครับ วันนี้บอลลาไปก่อนเพียงนี้ สวัสดีครับ